ดีครับ พ่อปูพาม หรือว่าปูพามสั่งลุยแม่สร้อยทองของหมู่หมีคนบ้านหัวดงนี่แหละครับสุจิดาม่วงหมี สิบเอกนะฮะยศเขาคือสิบเอกสุจิดาม่วงหมี บ้านใหม่กรุงทองบางระกำพิษณุโลก วันนี้ครับ เรือบ้านใหม่กรุงทองมีอยู่สิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่สิบห้า ส่วนเรือ พรแม่บุญช่วยอยู่อันดับที่สิบเจ็ด มีอยู่สิบเจ็ดคะแนนเอาละครับคะแนนไม่ห่าง ระดับก็ไม่ห่างครับ พอจะสู้กันได้ เรือลงข่าวไปยังวัดดาวเรืองเฮียหมู เฮียหมูที่ลากเรือวันนี้ครับ ดูหลานตัวเองกำลังจะพายทีนี้ใช้ออกมา
เรือน้ำแดงพรแม่บุญช่วยไอ้หนุ่มจำปาไอ้ทุ่งเงินไอ้ธนาเจอกับบ้านใหม่กรุงทองบางระกำไล่ขยับกันแล้วดูที่ว่าลองน้ำแดงพรแม่บุญช่วยพรแม่บุญช่วยจะทำได้หรือไม่ลองน้ำน้ำเงินเอาไว้แม่สร้อยทองนี่พอดีทีจะหนีพ้นไม่พ้นเที่ยวหรือเปล่าหนีพ้นไม่พ้นเที่ยวหรือเปล่าพรแม่บุญช่วยตอนใจผายน้ำหน้ามาพรแม่บุญช่วยหนีบุญช่วยหนีบุญช่วยหนีสร้อยทองวิ่งเข้า เส้นชัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้อันตรายนะเฮ้ยอย่าเพิ่งนะป๋าบอลอย่าเพิ่งยกนะ
ป๋าบอกให้กูรู้แล้วแต่ใครยกให้ไม่ตีนะมันรีเลยเอาแต่วันเลย
ลงเรือเลยนะครับ
ใครเนี่ย
คู่ต่อไปนะครับ
โอ้ไม่ใช่ปัญหา
ที่
และนี่เกิน
สาวน้อยเจียพัฒน์ เชิญเลยครับสาวน้อยเจียพัฒน์ครับ
โอ้ไม่ยอดยาหยีฟังทางนี้อีกหน่อย เมื่อน้องเอ๋ยนั้นยังไม่คอย